สวัสดีค่ะทุกคน อีฟเองนะคะ ก็กลับมากันกับ The Sims สี่ กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะ The Sims สี่ ก็ได้ปล่อยภาคใหม่ออกมานะคะ ก็คือ Party Essentials Kit นั่นเองนะคะทุกคน อีฟไม่ได้ซื้อภาค Urban Homage Kit นะคะ เนื่องจากว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักอีฟดีอยู่แล้วเนาะ คืออีฟใช้ ซี ซี บ่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เสื้อผ้าในเกมเลยนะคะ น้อยมากที่จะได้ใช้เสื้อผ้าในเกมเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะซื้อมาเพราะว่าซื้อมายังไงตัวเองก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยพับเก็บไปนะคะทุกคน แต่ถ้าพูดถึงเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ แน่นอนว่าอีฟก็ต้องซื้อ Party Essential Kit มาลองดูว่ามันมีอะไรนะคะทุกคนพูดแล้วก็อย่ารอช้านะคะ คุณพี่เราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าใน kit อันใหม่เนี่ยมันมีอะไรมาบ้างนะคะมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ ที่อีฟเอาที่อีฟสร้างขึ้นแล้วก็เอาของใส่ลงไปนะคะ ทุกคนจะมีบางอย่างนะคะ มีหลายอย่างอยู่ในนี้แหละที่ไม่ได้มากับภาคนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวอีฟจะชี้เป็นตัวตัวไปนะคะอันไหนมันมากับภาคนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มจากอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ทนโท่เลยนะ จะเป็นอันนี้เลยค่ะ จะเป็นเหมือน แอล อี ดี strap นะคะ ทุกคนที่มันจะเป็นแบบไฟเรืองแสงนะคะเอาไว้ติดในห้องนะ อันนี้จะเป็นไฟเลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปใน life mode แล้วก็เปลี่ยนสีน้องได้เลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือบาร์ค่ะทุกคน บาร์อันเนี้ยอีฟแบบอีฟชอบมากๆนะคะ เนื่องจากว่าบาร์ใน The Sims ส่วนใหญ่มันจะมีความเป็นแบบ Luxury นิดนึงมันเป็นแบบบาร์ที่ต้องมีบาร์เทนเดอร์ทุกคน เราไม่ค่อยมี home bar สักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าพอได้ home bar อะไรแบบนี้มาแล้ว มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูใช้งานในบ้านได้ มันดูเป็นแบบมันดูเป็นบาร์ที่อยู่ในบ้านอะไม่ใช่บาร์ที่อยู่ในผับแล้วก็เอามาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่เขาทำบาร์ที่มันดู simple อย่างนี้ออกมานะคะ เราไปที่อย่างต่อไปกันค่ะ อย่างต่อไปเลยนี่อ่ะสองอย่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ฉันจะเอานี้ออกไปตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นความ แอล อี ดี ของมันทีวีค่ะคุณพี่ คืออันเนี้ยถ้าต้องเลือกสิ่งที่ชอบใน kit นี้นะคะ ก็จะมีทีวีนี่แหละค่ะ ที่ดิฉันชอบมากที่สุด number one ในใจ ที่ดิฉันตัดสินใจว่าซื้อละกันก็คือทีวีนี่แหละค่ะ คือถ้าไม่เห็นทีวีอันเนี้ยก็คงจะแบบสองจิตสองใจค่ะ แต่พอเจอทีวีที่มีแสง แอล อี ดี ข้างหลังเข้าไปฉันก็แบบโอเคเลยซื้อค่ะ เอาไปเลยเอาตังค์ฉันไป เดี๋ยวเรามาดู swatch กันเล็กน้อยละกันค่ะ swatch ของเขานะคะ มีหลาย swatch มาก แล้วก็มี swatch ที่ไม่มีแสง แอล อี ดี ข้างหลังด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะให้มีอีไฟข้างหลังก็สามารถใช้ได้ อยากอยากใช้ curve เฉยๆ ก็ได้ค่ะทุกคนมันมี swatch ที่แบบปิดไฟไปแล้วเหมือนกันนะคะ แกมันมัน mood อะมันคือ mood นะคะ everything is a mood <laughs> มันเป็น mood ของชีวิตแกแบบเวลากดกดอารมณ์ไม่ดีก็แบบสีแดงๆ หรือว่าอารมณ์อยากจะเซ็กซี่ก็สีแดงได้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบวันนี้อยากจะหวานหน่อยก็เป็นสีนี้ หรือว่าวันนี้อยากจะแบบทื่อๆก็สีนี้อะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักดีนะคะ ที่เขาทำทีวีที่มีแสงข้างหลังออกมานะอีฟชอบมากๆนะคะอันนี้เนาะอย่างต่อไปค่ะมาที่อย่างต่อไปกันเลยก็คือ Record Player นั่นเองค่ะ ที่เล่นเพลงทุกคน Amazing คือต้องบอกว่าไอ้ที่เล่นเพลงส่วนใหญ่ใน The Sims อะมันใหญ่มากแล้วมันก็อลังการเหลือเกินหรือบางอันก็แบบมันดูมันดูไม่เข้าพวกอะค่ะบางทีอีฟก็เลยไม่ใช้ก็เลยส่วนใหญ่จะใช้แต่ ซี ซี เพราะรู้สึกมันเข้าพวกที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็น Record Player ที่อีฟรู้สึกว่าเข้าพวกมากๆ อย่างต่อไปนะคะ ทุกคนเห็นอันนี้ไหมเห็นที่มันจะเป็นแบบ curve curve แล้วก็ตรงผนังตรงนี้ไหมคะ อันนี้แหละค่ะคืออย่างต่อไป ใช่ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆของตกแต่งนะคะ เขามีหลาย swatch เหมือนกันนะคะ จะมีสีดำ สีขาวนะคะ สีออกแบบธีมทองดำอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็จะมีความเป็นแบบสีรุ้งอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะทุกคน แล้ว swatch ในภาคนะคะ สามารถเข้าได้กับธีมที่ทุกคนอยากวางเลยนะคะ คือทุก swatch สามารถที่มากับภาคนะ จะสามารถเข้าธีมงานได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ย อันนี้ swatch แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ swatch แปลกว่ะ หรือว่าแบบอันนี้ swatch แปลกแล้วอันนี้ swatch อีกแบบนึงอันนี้อีกแบบนึงอะไรอย่างงี้นะ เอรู้สึกว่าเขาทำ swatch มาให้มันเข้ากับทุกธีมที่เป็น swatch ออกมาเลยนะคะ อย่างต่อไปค่ะ อันนี้สองอย่างแล้วใช่ไหม อย่างต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้เลยเป็น Reminiscence นะคะ ribbon เนาะ อันนี้คล้ายๆเหมือนกับมันเขาบอกว่ามันเป็น ribbon แต่อีกก็รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆเป็นเป็นแผง แอล อี ดี ไหลลงมาอะไรเงี้ย swatch นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยก็จะมีความแบบดำทองอะไรเงี้ยเห็นปะอ่ามีความแบบเป็นหัวจงหัวใจ สีขาวสีดำสีอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะคะทุกคน อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นลูกโป่งบอลลูนนั่นเอง น่ารักมากๆ คืออิมรู้สึกชอบ คือยิ่งมันเป็นคนละสีอิมรู้สึกว่ามันดูมันดูเป็นบอลลูนนะคะ แต่ถ้ามันเป็นแบบสีเดียวไปเลยอย่างเงี้ยอิมรู้สึกว่ามันเป็นก้อนกลมๆที่มันมากองรวมกัน แปลกอยู่ <laughs> ไม่ใช่ไม่แปลกแปลกอยู่นะคะ แต่ถ้ามันเป็นคนละสีเลยอะไรอย่างเงี้ยอิมรู้สึกว่ามันมีลูกเล่นดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะได้ใช้จริงๆก็คงจะใช้คนละสีอะค่ะ เพราะว่าถ้ามันสีเดียวกันอย่างที่บอก มันแปลก มันแปลกจริงๆแกยิ่งโดยเฉพาะสีขาวกับสีดำอะคือแบบ หรือต้องใช้แบบสองกลุ่มรวมกันอะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้าใจได้ แต่ว่าแปลก <laughs> บอลลูนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มาเป็นเซตเดียวกันเลยแค่จะเป็นแบบอันนึงบนพื้น อันนึงเป็นคล้ายๆลูกโป่งข้างบนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่า เออ ดี swatch ก็คล้ายๆกันนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็น black drop นะคะ อีว่ามันเป็น backdrop ที่เอาไว้แบบวางเพื่อที่จะให้ใครก็ได้มาแบบถ่ายรูปอะไรตรงนี้ทุกคนแบบ เราสามารถตั้งกล้องไว้ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยแล้วก็ให้เป็นแบบการถ่ายรูปเข้าไปได้นะคะ ก็ดูเป็นกิมมิกน่ารักดีนะทุกคนเนี่ย แล้วมันก็จะมีแบบ swatch ข้างหลังแต่เอก็รู้สึกว่ามันเหมือน tile ปกติอะคือไม่ต้องมีก็ได้อันเนี้ยจริงๆแล้ว <laughs> คือเป็น tile แล้วก็แปะเอาก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็โอเคเขาก็เอาให้มานะอีฟเลยรู้สึกว่ามันโอเคดีนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี light เหมือนกันจะเป็นเป็นทรายนะคะ เป็นป้ายมีหลายแบบนะคะ มีน้องกระตุยแล้วก็มีเหมือนชาวเอาอะไรสักอย่าง แล้วก็ฟลามิงโกนะคะ มีเอเลี่ยนด้วยมีลามานะคะ แล้วก็มีน้องคาวแพรนนะคะ โอ้น้องคาวแพรนก็มา แล้วก็จะเป็นแบบวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันต่อไปค่ะ ก็คือป้ายอันนี้นี่เองอันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นป้ายแบบป้ายทางเข้างานหรือป้ายบอกปาร์ตี้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความเป็นแบบ อันนี้จะเป็นสวอชข้างบนนะคะทุกคน จะคือเหมือนกันหมดเลยแค่คนละสีนะคะ แล้วก็จากชมพูเป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนดีไซน์ละ เห็นปะอ่า มันจะมีความแบบอ่ะน่ารักมากขึ้นนะคะ อย่างต่อมาเลยค่ะ ก็คือลำโพง นี่เลยลำโพงอันนี้ แค่นี้เลยลำโพง ใช่ลำโพงที่มีแค่ สามสี่ swatch ได้มั้ง โอ้ห้า swatch นะคะ โอเค <laughs> มีสีชมพูสีขาวแล้วก็สีขาวค้ำสีทองเหรอ แล้วก็สีดำค่ะทุกคน ไฟนะคะจะมีสองแบบ ไฟบน ceiling นะคะ บนเพดานนะคะ จะมีสองแบบ จะมีแบบนี้นะคะ ที่จะมีความเป็นกลมๆ ลูกกลมๆนิดนึง ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันสว่างไปสามารถลดลงได้นะคะ ทุกคนใน light mode เนาะ แต่ก็จะเป็นไฟลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเป็น disco ball นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> อย่าคาดหวังไม่ผิดหวังนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้จริงได้หรือเปล่านะคะทุกคน อ่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นนี่เลย fog นะคะ จะเป็นเครื่องทำควันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไฟออกมาด้วยนะ แล้วก็มีไฟอันนี้อีกอันนึงนะ อันนี้จะเป็นไฟที่ฉายลงบนพื้นนะคะ อีฟเดาว่ามันน่าจะเป็นแบบแนวๆแบบทุกคน get feel ป่ะที่มันจะมีแบบรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นแสงสีๆออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกโป่งอีกแบบนึงค่ะ จะเป็นแบบเป็นคล้ายๆป้ายนะคะ อีฟพยายามจะเอาไว้ข้างบนอย่างนี้เลยเว้ย แต่ว่ามันมันถูกตัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็มองอย่างนี้เอา จะได้ดูไม่แปลกนะคะทุกคน จริงๆเลื่อนขึ้นนิดนึงก็ได้นะ เนี่ยเลื่อนเห็นไหมเลื่อนขึ้นมันก็จะติดบักตรงนั้นก็ไม่เลื่อนดีกว่า อย่างต่อไปค่ะ เห็นบนพื้นตรงนั้นไหม เห็น glitter ที่มันดูสวยงามตรงข้างล่างตรงนั้นหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มากับแพ็คเหมือนกันค่ะ นี่เลยเป็น glitter นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ จะมีสีเหมือนขายตรง ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองขายตรงอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อน อ่ะก็จะมีสีที่เป็นอันนี้ก็จะเป็น swatch ของเขานะคะทุกคน อย่างที่บอกมันจะมีหลายๆรูปแบบนะคะ ทุกคนสามารถเลือกใช้ได้ มีวงกลม มีหัวใจ มีรูปดาว มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็ว่าไปนะคะ เกือบเกือบไม่เห็นนะคะ อันนี้จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน แต่อันนี้จะไม่ใช่ไฟนะคะ ทุกคน มันจะเป็นคล้ายๆแบบผนังเครื่องที่ตกแต่งผนังอะค่ะ คือมันเราไม่สามารถเปลี่ยนสีมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ swatch เรามานะทุกคน นี่ จะมีความเป็น swatch แบบชมพูล้วน หรือว่าจะเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อุ้ยอันนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไป <laughs> อ่ะ อันสุดท้ายอยู่ตรงไหนก่อนหาไม่เจอแล้วตอนนี้ ก็คือนี่เลยนี่เซตตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีป้าย จะมีแบบที่ติดผนังนะคะทุกคน เขาก็จะมาหลาย swatch เหมือนกันเนาะ เอ้ยจริงๆอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ อยากให้มีรูปหัวใจที่เป็นแบบดาว อยากให้มีแบบเนี้ย swatch เนี้ยแต่เป็นรูปเป็นสีชมพูนะคะ จะสวยมากเลยอะ แล้วก็จะมีโต๊ะอาหารให้มาหนึ่งโต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะเชิงเชิงแนวผ้าคลุมเนาะ จะมีผ้าคลุมบนโต๊ะนะคะ แล้วเขาก็ให้ที่วางเค้กวางขนมมาด้วยนะคะ ซิมสามารถทำกับข้าวแล้วก็เอาขนมมาวางไว้ตรงนี้ได้ หรือกับข้าววางไว้ตรงนี้ได้นะคะ มีของตกแต่งโต๊ะมาสองอย่างนะคะ จะมีอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันนะคะทุกคน ของในภาคก็จะมีประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้เยอะมากทุกคน มันมีแค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด อย่างนะคะ อีฟก็ไม่แน่ใจว่าครบ ยี่สิบเจ็ด อย่างหรือเปล่า ไหนเรานับด้วยกันสิ หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง นะคะ สอง สาม ค่ะ สี่ ค่ะ ห้า หก ค่ะ นี่มีหก ฝั่งนี้มีหก อ่ะ หมุนฝั่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ สิบสาม ค่ะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ค่ะ สิบเก้า ค่ะ อ้าว <laughs> หายไปไหนอะ <laughs> หายไปไหน เดี๋ยวนะ เรานับตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ก็ยี่สิบเจ็ดนี่หว่า แล้วทำไมมันดูไม่ครบ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เอาใหม่ นับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ฉันเบลอร์เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ครบจริงด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีอันนี้นี่ไง เห็น อันนี้จะเป็นไฟแบบไฟผนังนะคะ ทุกคน อีฟไม่ได้เอามาใช้เพราะไม่แน่ใจว่าจะไปวางตรงไหนวะ นี่มาวางอย่างนี้ก็น่าจะคืออยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนสีทุกคน แต่มันก็ดูเกะกะลูกตา ก็เลยไม่รู้ว่าจะวางไว้ทำไมนะคะทุกคน อ่ะ มีอันนั้นละหนึ่งอันใช่ไหม ทำไมอีฟนับไม่ครบวะ ฉันขาดอะไรไปอะการนับเลขครั้งนี้ <laughs> ฉันงงตัวเองซะเหลือเกินนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู live mode กันบ้างว่าหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนนะคะ พอเข้ามา live mode นะคะทุกคน เดี๋ยวอีฟจะเปลี่ยนสีไฟกันสักนิดนึง มาค่ะ ถ้าพอมันนี่เลยมันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีความเป็นแบบเห็นปะ มันจะมีความสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็โอ้ disco ball ของเรานะคะ ก็มีแสงลงไปข้างล่างด้วยพี่สาว Amazing Amazing จริงๆ แล้วแล้วควันเคินคืออะไรอะเราสามารถ อ๋อ dance floor คือ turn on fog ได้นะคะ แล้วก็เราจะ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มี fog ออกมาเหรอ มันเป็นเครื่องทำควันไม่ใช่เหรอคะ turn on เขาควันมันออกมากับเขาไหมคะ ไหนเราลองปิด fog อันนี้ดิแป๊บนึงดิ อันนี้มันควรจะเป็นเครื่องทำควันปะไม่ใช่เหรอ ฉันเข้าใจมันควรเป็นเครื่องทำควัน นี่ไงคะทุกคน มันก็เขียนว่า fog machine แล้วทำไมถึงไม่มีควันอะไรออกมาจากตัวเขาเลย คุณพี่หลอกดาวเหรอคะ หรือต้องใช้สองตัวโหยใช้สองตัวก็เกินไปหรือเปล่า อ่ะไม่เป็นไรลองสองตัวดู เผื่อเผื่อว่าจริง ๆ แล้วมันคือความผิดของเรา จริง ๆ แล้วมันควรจะมีสองตัวมันถึงจะทำงานได้ดีกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไงอ่าพ่นควันออกมาแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เขาไม่พ่นนะคะ เราสามารถเปิดควันจาก dance floor ได้ด้วยนะคะทุกคน อ่า อะไรประมาณนี้เหมือนหนังพี่หน้าเข้าไปทุกที่ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god ถ้าจัดปาร์ตี้แบบนี้ที่บ้านแม่ด่าตายเลยนะคะทุกคน <laughs> คือแบบนี่มันอะไรกันคะเนี่ย คุณพี่มันได้เหรอคะคุณพี่ เอองงไปหมดนะคะ หลังจากที่เรารีวิวกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาพูดถึงความคิดเห็นเล็กๆ น้อยๆของอีฟแล้วกันนะว่าอีฟคิดยังไงกับ kit อันนี้นะคะ ทุกคนมันคุ้มค่าที่จะซื้อไหม แล้วก็ถ้าจะซื้อ kit สักอันหนึ่งเนี่ยควรจะซื้อภาคนี้ไหมนะคะ ในความคิดเห็นของอีฟนะอีฟรู้สึกว่าถ้าทุกคนสามารถซื้อ kit อื่นได้อะก็ซื้อ kit อื่นเถอะค่ะ <laughs> คือ kit อันอื่นน่ะอีฟยังรู้สึกว่าเราสามารถใช้ได้ในหลายๆ occasion ในหลายๆ build ในหลาย ๆ บ้านที่เราสร้างอะแต่ว่า Party Essential อะค่ะ มันเป็นแพ็คสำหรับปาร์ตี้อะทุกคนแล้วถ้าสำหรับใครนะคะอีฟไม่รู้คนอื่นนะสำหรับอีฟอะอีฟเป็นคนที่ไม่ค่อยปาร์ตี้อะทุกคน คือถ้าจะพาซิมไปปาร์ตี้อะอีฟก็พาไปข้างนอกนะคะ ไปบาร์ไปคลับอะไรอย่างงี้เนาะแต่ไม่เคยเอาซิมมาปาร์ตี้ในบ้านนะคะ ทุกคนอีฟเลยรู้สึกว่าคือต่อให้อีฟมีภาคนี้ไว้ในเครื่องอีฟอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ถ้าจะได้ใช้จริงๆเนี่ย อันนี้อีฟคงจะเอาไปตกแต่งที่งาน prom ของ High School Pack นะทุกคนเพราะอีฟรู้สึกว่ามันดูเป็นปาร์ตี้วัยรุ่นอะปาร์ตี้เด็กๆที่เขามีกันในบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับงาน prom มากๆเลยนะคะ ควรซื้อเก็บไว้ไหมขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะใช้มันบ่อยไหมมากกว่าค่ะ คือถ้าทุกคนปาร์ตี้ในบ้านบ่อย มีเก็บไว้อีฟว่ามันก็เป็น option ที่มากขึ้นในการตกแต่งปาร์ตี้ของทุกคนนะคะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ค่อยปาร์ตี้เหมือนอย่างอีฟอย่างเงี้ย น้อยมากที่จะได้ปาร์ตี้ในบ้านอะอีฟก็รู้สึกว่าซื้ออันอื่นดีกว่า อย่างภาคที่อีฟชอบมากที่สุดนะคะทุกคนคือ Pastel Pop Kit อะอีฟรู้สึกว่าของในภาคนั้นน่ารักมาก แล้วก็มันมีความเป็นวัยรุ่นมันมีความแบบ เอ้ยน่ารักกับทุกคนมันมันได้ใช้เยอะขึ้นนะคะ หรือว่าจะเป็น Modern Luxe อย่างเงี้ยอีฟรู้สึกว่าของในนั้นมันดูเป็นการตกแต่งบ้านมากกว่า Party Essential อะค่ะเอาไปตกแต่งได้ทุกคนแต่ถามว่าควรเป็น kit ที่จะอยู่ในอันดับต้นๆของการเลือกซื้อไหมอะอีฟรู้สึกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะ <laughs> อย่างหนึ่งที่เป็นของในแพ็คเนี้ยที่ชอบเลยคือทีวีค่ะ แค่ทีวีอันเดียวทุกคน แล้วอีฟก็ไม่รู้สึกว่าอีฟควรจะเสียเงิน ห้า ดอลลาร์เพื่อทีวีอันเดียวที่ฉันชอบอะ <laughs> ทุกคน get feel ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอะมันคุ้มค่าไหมอีฟไม่แน่ใจว่าเงินไทยมันราคาเท่าไหร่ แต่ว่า ห้า ดอลก็ถ้าเป็นไทยก็ประมาณร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ร้อยห้าสิบ บาทกับสิ่งที่ทุกคนจะใช้ได้ไม่บ่อยอีฟก็รู้สึกว่า อืม เก็บไว้เก็บเก็บเก็บเงินไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เก็บไว้ก่อน ถ้ายังไม่คิดว่าจะได้ใช้จริงๆ ก็อย่าเพิ่งซื้อภาคนี้เลย ซื้ออันอื่นก่อน แล้วก็เก็บอันนี้เป็น choice สุดท้ายน่าจะดีที่สุดค่ะ รีวิววันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อีฟก็ฝากกด like แล้วก็กด subscribe อีฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย